หนังสือเสียงเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเยี่ยกวนประพันธ์นอนพรัตน์แปลเรียบเรียงหนังสือเสียงโดยลุงทีอินทรีเหมันเล่มที่หกตอนไม่อาจเก็บความลับได้ ข้อมูลราชวงศ์หมิง ลำดับชนชั้นของชนเผ่าอี ผู้นำชนเผ่าพื้นที่กุ้ยโจวส่วนใหญ่เป็นชนเผ่าอี ดังนั้นจัดเรียงตามลำดับชนชั้นของชนเผ่าอี ชนชั้นที่อยู่สูงสุดเรียกว่าเอ๋อหมายถึงผู้สืบสายเลือดตระกูลสูงศักดิ์ได้แก่ทูซือกับทูมู่ รองจากชนชั้นเอ๋อคือนาเศร้า หมายถึงผู้ถือสายเลือดตระกูลสูงศักดิ์แต่ไม่มีตำแหน่งทางราชการ เย่เสี่ยวเทียนเดินทวนน้ำขึ้นไปอันกวาเว่ยเห็นเงาร่างของเขาแต่ไกลจึงกล่าวกับอันหนันเทียนว่าเจ้าหลบไปก่อนอันหนันเทียนเหลียวมองแวบหนึ่งก็เข้าใจเจตนาของท่านปู่จึงหลบเข้าดงไม้ไปเย่เสี่ยวเทียนเดินทอดน่องถึงข้างโขดหินเห็นชายชราผู้หนึ่งสวมหมวกเลยที่สานจากไม้ไผ่นั่งตกปลาอย่างปลอดโปร่งต้องหยุดเท้าลง แต่ว่าเขายืนดูอยู่ครู่หนึ่งชายชรายังไม่ได้ตกปลาขึ้นมารู้สึกไร้สาระคิดสาวเท้าจากไปชายชราพลันเหลียวหน้ามายิ้มให้กับเขากล่าวว่าสหายน้อยเมื่อครู่เจ้าแม้ด่าอย่างสมใจแต่วันหน้าคงต้องรับความลำบากแล้ว เย่เสี่ยวเทียนมองดูชายชราที่ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยเหี่ยวย่นอย่างประหลาดใจกล่าวว่าท่านผู้เฒ่ามีหูตาปราดเปรียวนักเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นที่เก๋งชีหวิน ท่านผู้เฒ่ากลับล่วงรู้แล้ว อันกัวเว่ยยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าหลานเราอยู่ที่นั้นเรื่องราวเกี่ยวพันถึงอนาคตของผู้เยาว์รุ่นหลังเราไหนเลยไม่กังวลใจได้เย่เสี่ยวเทียนยิ้มพลางกล่าวว่าที่แท้เป็นเช่นนี้เพียงแต่ผู้คนในเก๋งไม่เกี่ยวข้องกับอนาคตของข้าพเจ้าดังนั้นข้าพเจ้าไม่ต้องใส่ใจและไม่ต้องตื่นเต้นด่าก็ด่าไปพวกมันจะทำอย่างไรข้าพเจ้าได้ อันกวาเว่ยหัวเราะพลางแล้วกล่าวว่า <laughs> ภายในเก๋งมีมหาบัณฑิตเลื่องชื่อคนหนึ่งยังมีขุนนางดูแลการศึกษาเมืองกุ้ยโจวคนหนึ่งสหายน้อยเป็นนักศึกษานักศึกษามีทางเลือกสองทางหนึ่งคือสร้างชื่อเสียงเรียงนามหนึ่งคือสืบทอดศิลปวัฒนธรรมท่านชุยวิพากษ์คำเดียวก็จะทำลายชื่อเสียงของเจ้า หวังเสวียเจิ้งเพียงสั่นศีรษะเจ้าก็ไม่อาจเข้าสู่แวดวงราชการเจ้าล่วงเกินพวกมันรุกหน้าก็ถึงตายถอยหลังก็ต้องตายจะทำอย่างไรได้ เย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่า เมื่อรุกก็ไม่ได้ถอยก็ไม่ได้ข้าพเจ้าก็จะเดินไปทางด้านข้างอันกัวเว่ยงงงันวูบเย่เสี่ยวเทียนกล่าวสืบต่อหากว่าไปทางซ้ายขวาไม่ได้ข้าพเจ้าก็จะพาดบันไดปีนขึ้นไปหาไม่ก็ขุดหลุมมุดลงไป อันกัวเว่ยหัวเราะดังๆกล่าวว่า <laughs> สนุกสนานสนุกสนานน่าสนใจเด็กน้อยเจ้าเปิดใจกว้างนักแต่ว่าไร้เดียงสาไปบ้างเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าข้าพเจ้าเห็นว่าท่านผู้เฒ่ามองไม่ปลุโปร่งมากกว่า พลางก็มองดูข้องใส่ปลาที่ข้างกายอันกัวเว่ยสอบถามว่าท่านผู้เฒ่าตกปลานี้คิดใช้ประโยชน์อันใด อันกัวเว่ยไม่ทราบว่าเขาไฉนถามเช่นนี้จึงตอบว่านี่เป็นปลาสดหลายตัวแต่ไม่ใหญ่นักคิดนำกลับไปปรุงเป็นน้ำแกงปลา แกล้มกับสุรา เย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่า ท่านผู้เฒ่ามีบุคลิกไม่ธรรมดาที่บ้านคงใหญ่โตไม่น้อยภายในตึกใหญ่ล้วนขุดสระเลี้ยงปลาหลีฮือวงเล็บปลาคาร์ฟท่านผู้เฒ่าคิดรับประทานน้ำแกงปลาใหญ่ต้องสละใกล้หาที่ไกลออกมาตกปลาในที่นี้อันกัวเว่ยรู้สึกว่าชายหนุ่มนี้ยิ่งมายิ่งสนุกสนานน่าสนใจจึงตอบว่าปลาหลีฮือเลี้ยงไว้ดูเล่นไหนเลยรับประทานได้ เย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่านั่นก็ใช่แล้วท่านผู้เฒ่า ไม่ได้เลี้ยงปลาแม่น้ำวันนี้ตกขึ้นมานำไปปรุงเป็นน้ำแกงขณะที่ท่านผู้เฒ่าเลี้ยงปลาหลีฮือแต่ไม่ยอมจับมารับประทานเพราะว่าปลาหลีฮือสวยงามให้ความเพลิดเพลินเจริญใจเพราะเหตุนี้ท่านคิดใช้ประโยชน์ต่อผู้คนอย่างไรผู้อื่นก็จะปฏิบัติต่อท่านเยี่ยงนั้นหากว่าท่านเพียงเป็นอาหารของผู้คนต่อให้ท่านกระดิกหางแสดงมิตรไมตรี สุดท้ายยังถูกจับต้มกินหากว่าท่านเป็นปลาหลีฮือย่อมมีคนเลี้ยงดูท่านเอง อันกัวเว่ยจับจ้องมองเย่เสี่ยวเทียนอย่างลึกซึ้งมีความรู้สึกว่าคำพูดนี้ชวนให้ครุ่นคิดใคร่ครวญมีหนำซ้ำคล้ายล่วงรู้สักฐานะของตนเองจึงเปรียบเปรยเช่นนี้อดใจสั่นสะท้านมิได้แต่ว่าอันกัวเว่ยเป็นชนชั้นใดแม้แต่หยางอิงหลงยามเอ่ยถึงเขา ยังบอกว่าเป็นจิ้งจอกเฒ่าตัวหนึ่งยามนั้นเพียงหวั่นไหวใจอยู่บ้างแล้วกลับคืนสู่ความแจ่มใสทราบว่าเย่เสี่ยวเทียนต้องไม่ล่วงรู้สักฐานะของเขาทั้งคาดเดาเจตนาการมาของเขาไม่ออกจึงผงกศีรษะกล่าวว่าเด็กน้อยเจ้ามีความหมายอยู่บ้างเย่เสี่ยวเทียนยิ้มพลางประสานมือแล้วกล่าวว่าท่านผู้เฒ่ายังมีคำสั่งสอนใดอันกัวเว่ยยกมือลูบเคลากล่าวว่าไม่มีแล้วเจ้าชมทิวทัศน์ของเจ้าเราตกปลาของเราเย่เสี่ยวเทียนประสานมือคารวะจรดพื้นกล่าวว่า ผู้เยาว์ขออำลา อันกัวเว่ยหันกายไปตวัดคันเบ็ดขึ้นไม่เหลียวหน้ามาอีกเย่เสี่ยวเทียนก็เดินผ่านด้านหลังของเขาไปอันกัวเว่ยมองดูลูกลอยที่ลอยอยู่กลางน้ำครุ่นคิดขึ้น ชายหนุ่มนี้ไม่ใช่ปลาน้อยในสระจ้อยสมควรปลูกฝังให้ดีวันหน้าอาจนำความเปลี่ยนแปลงมาสู่กุ้ยโจ เย่เสี่ยวเทียนเดินผ่านไปอย่างปลอดโปร่งพลางครุ่นคิด <laughs> อยู่ดีๆฉะไหนปรากฏยอดคนเหนือโลกท่านนี้ขึ้นพื้นที่กุ้ยโจยังมีผู้ใดใส่ใจเราคาดว่าคงมีแต่บ้านของอิงอิงเฒ่าชรานี้คงเป็นญาติรุ่นปู่ของอิงอิงไม่ทราบว่าเราผ่านด่านแล้วหรือไม่เสี่ยอิงอิงตามหาหยางเล่อเหยาที่เล่นกับฟูวาและวานอนใหญ่จนพบชักชวนกันมาหาเย่เสี่ยวเทียนระหว่างทางจิตใจของเสี่ยอิงอิงไม่อยู่กับตัวนึกถึงคำพูดของจันหนิงเอ๋อไม่ทราบว่าที่นางกล่าวเป็นจริงหรือแปลกปลอม นางกับหยางเล่อเหยาพอลงจากเขาเห็นเย่เสี่ยวเทียนเดินเตร็ดเตร่อยู่ริมแม่น้ำ พอพบเห็นพวกนางก็เดินเข้ามา กล่าวว่าเหยาเหยาดูเจ้าเล่นจนหลังเหงื่อโซมหน้ารีบไปล้างหน้าล้างตาที่ริมน้ำ หยางเล่อเหยารับคำคราหนึ่งเดินไปที่ริมแม่น้ำฟูวาก็สายก้นตามไปวานอนยักษ์ยืนอยู่ด้านข้างแยกเขี้ยวหัวร่อต่อเย่เสี่ยวเทียนเสี่ยอิงอิงขบริมฝีปากถามตรงๆว่า เสี่ยวเทียนเกอข้าพเจ้าคิดถามท่านเรื่องหนึ่ง เย่เสี่ยวเทียนหัวร่อพลางกล่าวว่า <laughs> ท่านน้อยครั้งจะปั้นหน้าขึงขังถึงเพียงนี้มีเรื่องอันใดหรือ เสี่ยอิงอิงถามอย่างจริงจังว่าเสี่ยวเทียนเกอท่านควรได้ยินมาว่าในเขตหวงห้ามของแมวดิบมีนิกายเทพคุณไสยอยู่หรือไม่ เย่เสี่ยวเทียนเห็นเสี่ยอิงอิงมีสีหน้าประหลาดพิกล ทั้งถามคำถามเช่นนี้ต้องใจเต้นระทึกขึ้นสลายรอยยิ้มบนใบหน้ากล่าวว่าอิงอิงท่านได้ยินผู้ใดเอ่ยถึงหรือเสี่ยอิงอิงกล่าวอย่างยืนกรานว่าท่านตอบคำถามข้าพเจ้าก่อน เย่เสี่ยวเทียนขบคิดชั่วขณะจึงเงยหน้าขึ้นยิ้มอย่างอ้างว้างว่า มิผิดข้าพเจ้ารู้จักนิกายเทพคุณไสยข้าพเจ้าเคยไปยังที่ตั้งของนิกายตั้งกลายเป็นผู้วิเศษรับใช้เทพคุณไสยของพวกมัน ข้าพเจ้าต่อรองเป็นเวลานานพวกมันค่อยกำหนดเวลายี่สิบปีอนุญาตให้ข้าพเจ้าท่องโลกยี่สิบปี ยี่สิบปีให้หลังต้องกลับไปรับตำแหน่งท่านผู้วิเศษ เขาก้มศีรษะลงกล่าวเบาๆว่าขออภัย ข้าพเจ้าปิดบังเรื่องนี้เอาไว้ตอนแรกข้าพเจ้าเห็นว่าท่านเป็นหญิงสาวชนบทนางหนึ่งเราท่านเป็นสามีภรรยายี่สิบปีให้ท่านอยู่สุขสบายกำเนิดบุตรธิดาให้กับข้าพเจ้าไม่ถึงกับไม่ธรรมดาต่อท่าน ต่อมาข้าพเจ้าพบว่าตัวเองนิยมชมชอบท่านจริงๆไม่เพียงนิยมความงามของท่าน ทั้งชมชอบนิสัยอันร่าเริงของท่านกล่าวถึงที่สุดข้าพเจ้าเห็นแก่ตัวไปแล้วเสี่ยอิงอิงพึมพำว่าที่แท้เป็นความจริงเย่เสี่ยวเทียนก้มศีรษะกล่าวด้วยความเสียใจว่าขออภัยขออภัยจริงๆท่านไปเถอะข้าพเจ้าไม่โทษว่าท่านกล่าวพลางก็หันกายไปอย่างช้าๆไม่อาจหักใจทนดูนางจากไป ผ่านไปครู่หนึ่งเย่เสี่ยวเทียนรู้สึกว่ามีร่างอันอบอุ่นหอมกลุ่นแนบชิดกับตนเองแขนขาวผ่องคู่หนึ่ง ยื่นมาโอบเอวของเขาไว้ร่างถึงกับกลายเป็นแข็งทื่อ เสี่ยอิงอิงแนบใบหน้ากับแผ่นหลังของเขาถามเสียงนุ่มนวลว่าท่านรักข้าพเจ้าใช่หรือไม่ เย่เสี่ยวเทียนผงกศีรษะอย่างหนักแน่นตอบว่าใช่ เสี่ยอิงอิงยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวเสียงนุ่มนวลว่า ข้าพเจ้าได้ยินตำนานรักของท่านย่าทวดตั้งแต่เล็กในใจนึกอิจฉาเลื่อมใสยิ่งข้าพเจ้ามักนึกฝันว่าตัวเองเป็นเด็กหญิงที่ใช้ชีวิตอยู่บนภูเขาหิมะจนกระทั่งวันหนึ่งมีบุรุษผู้หนึ่งปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้านางชมว่านางงามปานบุปผา ต้องการอยู่ร่วมกับนางตลอดกาลเมื่อถึงเวลานั้นนางจะตามมันไปไม่ว่ามันมีศักดิ์ฐานะใดไม่ว่าการอยู่ร่วมกันมีอุปสรรคเพียงไหนขอเพียงต่างฝ่ายต่างชมชอบคล้ายกับบัวหิมะที่งอกงามอยู่เหนือธารน้ำแร่เจริญเติบโตอยู่นานปีรอให้ผู้มีวาสนาไปเด็ดดมมันทนุถนอมมัน ดวงตาของนางปรากฏประกายน้ำตาขึ้นทีละน้อยกล่าวเบาๆว่า เมื่อข้าพเจ้านั่งอยู่บนสะพานน้อยท่านยึดถือข้าพเจ้าเป็นหญิงสาวขายผลสาลี่วาสนาผูกพันของพวกเราก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อท่านโกรธครึ่งจนจูบปากข้าพเจ้าหัวใจข้าพเจ้าก็เป็นของท่านแล้ว ท่านตอนนี้ท่านยังให้ข้าพเจ้าไป เย่เสี่ยวเทียนหมุนตัวกลับมาทีละน้อย มองดูเสี่ยอิงอิงอย่างเหลือเชื่อ กล่าวว่าอิงอิง ท่านท่านทราบดีว่าข้าพเจ้าได้แต่อยู่ร่วมกับท่านยี่สิบปี ท่านยังยินยอมติดตามข้าพเจ้าไป เสี่ยอิงอิงผงกศีรษะยืนยันกล่าวว่าเมื่ออยู่ร่วมกับคนที่ชมชอบ วันเดียว เทียบเท่ากับยี่สิบปีหากอยู่ร่วมกันกับคนที่เราชอบยี่สิบปีมิสู้หนึ่งวันอย่าว่าแต่ นางเลิกคิ้วเรียวงามกล่าวว่านิกายเทพคุณไสย ยอดเยี่ยมนักหรือ กลับคิดแย่งชิงบุรุษของข้าพเจ้าไป ยี่สิบปีให้หลังท่านอาลุงของข้าพเจ้ายี่สิบกว่าท่านพี่ชายร่วมปู่เดียวกันร้อยกว่าคนหลานชายอย่างน้อยหลายร้อยคนจะกดทับมันจนบี้แบน เย่เสี่ยวเทียนตื้นตันใจจนสวมกอดเซี่ยอิงอิงไว้กล่าวว่าอิงอิงท่านเป็นหญิงสาวที่น่ารักที่สุด ท่านวางใจเราเย่เสี่ยวเทียนมิใช่ลูกพลับที่ถูกผู้คนบีบคลึงได้ เรื่องของนิกายเทพคุณไสยข้าพเจ้าจะนึกหาวิธีแก้ไข บนเนินเขาในดงไม้ยืนไว้ด้วยเงาร่างอันเดียวดายสายหนึ่งชาของน้องสาวชาของผู้น้องโรยเกลือน้ำมัน ชาโรยเกลือน้ำมันจึงทนนานมีรักมีน้ำใจร้อยรัดไว้ชาของท่านพี่ต้นชาน้ำมันรสสดใหม่ขอเพียงไม่รังเกียจเดียดฉันดื่มชาเป็นเพื่อนหกสิบปีวานภายในดวงไม้บังเกิดเสียงขับร้องอย่างแผ่วเบาแผ่วเบาจนมีแต่ผู้ขับร้องจึงได้ยินเสี่ยวเทียนเกอข้าพเจ้าหัดร้องเพลงเพลงหนึ่งเพื่อท่านน่าเสียดายข้าพเจ้าไม่อาจขับร้องให้ท่านฟังแล้วจันนิ้งเอ๋อมองดูเงาร่างที่สวมกอดกันอยู่ริมธารหลั่งน้ำตาพลางพละจากไปการชุมนุมที่เก๋งชีหวินเป็นงานเลี้ยงที่ผู้ดูแลสำนักการศึกษากุ้ยโจหวังเฮ่าหมิงจัดขึ้นให้กับชุยเซี่ยงเซิงทั้งเป็นกิจกรรมที่มหาบัณฑิตแดนจงหยวนจะได้พบปะสังสรรค์กับปัญญาชนพื้นที่กุ้ยโจหวังให้เป็นตำนานโจทย์ขานกลับถูกเย่เสี่ยวเทียนก่อกวนทำลายจนรสชาติแปรเปลี่ยนไปดังนั้นงานเลี้ยงที่เก๋งชีหวินยุติแต่กลางคัน หวังเฮ่าหมิงกับชุยชุยเซี่ยงเซิงโดยสารรถม้าเดินทางกลับชุยเซี่ยงเซิงนั่งอยู่ในรถยังขุ่นเคืองใจไม่คลายหวังเฮ่าหมิงจึงกล่าวปลอบโยนว่าเซี่ยงเซิงท่านใหญ่ต้องขุ่นข้องหมองใจด้วยชื่อเสียงเกียรติภูมิของท่านนำไปเปรียบกับคนหยาบช้าเช่นนั้นผู้อื่นไม่หัวร่อเยาะมันเพียงหัวร่อเยาะท่านชุยเซี่ยงเซิงระบายลมหายใจออกจากปากคำหนึ่งกล่าวว่าเฮ้ยพี่เฮาหมิงหากว่ามันเป็นคนธรรมดาต่อให้กล่าวระคายหูกว่านี้เราก็ไม่ถือสาแต่ว่าเย่เสี่ยวเทียนศักดิ์เป็นซิ่วไฉกลับสร้างความอับอายอัปยศแก่แวดวงปัญญาชนหวังเฮ่าหมิงกล่าวอย่างเฉยชาว่าท่านวางใจ มันไม่ใช่ซิ่วไฉอีกต่อไปแล้ว ชุยเซี่ยงเซิงตากระจ่างวูบกล่าวว่าพี่เฮ่าหมิงท่านหมายความว่าหวังเฮ่าหมิงกล่าวว่าการศึกษาพื้นที่กุ้ยโจถดถอยโดยเฉพาะเมืองถงเหยินห้าปียังไม่มีซิ่วไฉแม้สักคนเดียวต้นปีนี้ขุนนางเจี้ยวอุ้ยเมืองถงเหยินหลี่จงอินถูกเราดูว่ารอบหนึ่ง ทั้งคาดโทษว่าหากไม่ปรับปรุงแก้ไขจะถอดถอนมันออกจากตำแหน่งเจี้ยวอุ้ย มิคาดผ่านไปไม่กี่ปีก็ปรากฏซิ่วไฉเช่นเย่เสี่ยวเทียนคนหนึ่ง ชุยเซี่ยงเซิงฉุกใจคิดกล่าวว่านี่คงต้องมีเล่ห์ในหวังเฮ้าหมิงแค่นหัวร่อกล่าวว่า <laughs> ไม่ใช่มีเล่ห์ในหากแต่มีปัญหาการสอบปลายปีนี้เราจะไปตรวจงานด้วยตัวเองเราไม่ไปที่อื่นแต่เจาะจงไปที่เมืองถงเหยินเมื่อถึงเวลานั้น ชุยเซี่ยงเซิงพอฟังถึงตอนนี้ต้องยิ้มออกมาที่แท้หลังจากที่ซิ่วไฉสอบไล่ทุกปีจะทำการสอบซ้ำ เป็นการป้องกันว่าความรู้ถดถอยหากว่าเข้าสอบปลายปีไม่ผ่านจะถูกถอดออกจากซิ่วไฉมีแต่บัณฑิตจุ้ยเหยินพอสอบได้ จะคงสถานะไปชั่วชีวิตการสอบปลายปีนี้ไม่ใช้ขุนนางท้องถิ่นเป็นผู้คุมสอบหากแต่ทางสำนักการศึกษาส่งคนมาทดสอบเพราะเหตุนี้เมืองถงเหยินไม่มีซิ่วไฉมาห้าปีเนื่องด้วยหลีจงอินเห็นว่านักศึกษาท้องถิ่นไร้ความรู้ความสามารถต่อให้เขาปล่อยให้สอบผ่านพอถึงปลายปีก็คงถูกถอดออกจากตำแหน่งซิ่วไฉหลีจงอินพอถูกหวังเฮ้าหมิงตำหนิติเตียน จึงนึกแผนรับมือพอขอเพียงเย่เสี่ยวเทียนมีวิชาความรู้อยู่บ้างรอจนสำนักการศึกษาไปทดสอบค่อยติดสินบนเจ้าหน้าที่คุมสอบไม่แน่ว่าจะตบตาผ่านไป แต่วันนี้เย่เสี่ยวเทียนอาละวาดที่เก๋งชีหวินหยามหยันชุยเซี่ยงเซิง กับเหล่านักศึกษาหวังเฮ้าหมิงก็เป็นผู้จัดงานชุมนุมพลอยอับอายขายหน้าบังเกิดโทสะขึ้นมาแต่เตรียมถอดถอนเย่เสี่ยวเทียนออกจากตำแหน่งซิ่วไฉล้างความอับอายให้กับชุยเซี่ยงเซิงหวังเฮ้าหมิงพอกล่าวจบพลันก็นึกถึงเรื่องหนึ่งกล่าวว่าใช่แล้วเมื่อครู่เย่เสี่ยวเทียนเอื้อนกวีบทนั้นที่แท้เป็นเรื่องราวใดแท้จริงแล้วระคายหูท่านไฉนสรรเสริญเยินยอ ชุยเซี่ยงเซิงหน้าแดงวูบหนึ่งได้แต่บอกกล่าวตามตรงว่าพี่เฮาหมิงยังไม่ทราบกวีของโจรน้อยเย่เสี่ยวเทียนบทนี้ไม่ใช่ผลงานของมันหากแต่เป็นฝีมือของจางจือฝูเมืองถงเหยิน หวังเฮาหมิงงงงันวูบจึงกล่าว คนอ้วนจางนั้น ชุยเซี่ยงเซิงฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า ตอนที่เรากลับบ้านเกิดจางจือฟูจัดเลี้ยงต้อนรับระหว่างงานเลี้ยงก็เอื้อนกวีบทนั้นบอกว่าเป็นผลงานล่าสุดของมันท่านจะให้ผู้น้องตอบอย่างไรชุยเซี่ยงเซิงแม้เป็นชาวเมืองถงเหยินเล่าเรียนหนังสือจนเป็นมหาบัณฑิตแดนจงหยวนแต่เปรียบกับจางจือฟูซึ่งสืบทอดตำแหน่งจากบรรพบุรุษยังด้อยกว่ามากนักหวังเฮ้าหมิงหวนนึกถึงหากจางจือฝูเอื้อนบทกวีต่อหน้าเขาเกรงว่าเขาต้องฝืนใจกล่าวชมเชยสักหลายคำ ทั้งสองต้องสบตากันฝืนยิ้มให้แก่กันชุยเซี่ยงเซิงเมื่อมาถึงเมืองกุ้ยหยาง ก็พักอยู่ที่ทำการสำนักอั้นฉาซือของหวังเฮ่าหมิงทั้งสองกลับจากงานเลี้ยงล้วนดื่มจนมึนเมาอยู่บ้างพอกลับถึงที่ทำการก็แยกย้ายไปพักผ่อน หวังเฮ่าหมิงมายังห้องโถงจำลองเขตตึกหลังสั่งหญิงรับใช้ให้ยกน้ำชาถอนฤทธิ์สุรามาชามหนึ่งขณะจิบดื่มช้าๆพลันปรากฏเด็กรับใช้ผู้หนึ่งวิ่งมากระซิบบอกที่ข้างหูเขาอยู่หลายคำหวังเฮ่าหมิงรับฟังจนขมวดคิ้วกล่าวว่าตระกูลเซี่ยทะเลสาบหงเฟิน เมื่อครู่มิใช่พบกันในงานเลี้ยงแล้วหรือมันจะมาเยือนด้วยเรื่องใดเชิญมันเข้ามา ชั่วครู่ให้หลังปรากฏชายชราหน้าแดงเปล่งปลั่งผู้หนึ่งก้าวยาวๆมาเด็กรับใช้วิ่งตามหลังไม่ทันชายชรานั้นพอมาถึงก็ประสานมือร้องบอกว่าหวังอั้นฉาเราผู้แซ่เสียขอคารวะอภัยที่รบกวนหวังเฮ่าหมิงรีบกล่าวว่าพี่เสียกล่าววาจาใดเราท่านใหญ่ต้องเกรงอกเกรงใจเชิญนั่งเชิญนั่งพวกเรายกน้ำชามา หลังจากสั่งหญิงรับใช้ให้ยกน้ำชาจึงกล่าวเราผู้แซ่หวังกับพี่เสี่ยเพิ่งดื่มสุรากันที่เก๋งชีวินไม่ทราบยังมีเรื่องใดไม่สะดวกกับการบอกกล่าวต่อหน้าต้องเดินทางมาพบปะ เสี่ยเหล่าลิ้วขมวดคิ้วคล้ายไม่สะดวกกับการบอกกล่าวสุดท้ายกล่าวว่า หวังอั้นฉา เราผู้แซ่เสี่ยเป็นคนหยาบไม่รู้จักกล่าวอ้อมค้อมขอบอกกล่าวตรงๆว่าการมาของเราในวันนี้เพราะว่าตระกูลเสี่ยต้องการสัดส่วนของจุ้ยเหยินคนหนึ่ง หวังเฮ่าหมิงงงงันวูบใหญ่ชั่วครู่จึงกล่าวพี่เสี่ยที่ผ่านมาตระกูลเสี่ยทะเลสาบหงเฟินไม่ใส่ใจตำแหน่งจุ้ยเหยินเหตุใดปีนี้เสี่ยเหล่าเลี้ยวกล่าวอย่างขุ่นข้องรำคาญว่า เราไม่ใช่ใส่ใจแล้วหรือหวังอั้นฉา ท่านยังดูแลสำนักการศึกษาที่แท้รับรู้ใดไม่รับรู้ใดขึ้นอยู่กับท่านบอกสัดส่วนนี้จะให้หรือไม่ หวังเฮ่าหมิงตะกุกตะกักว่าความจริงแล้วที่ผ่านมาราชสำนักให้การดูแลหัวหน้าชนเผ่าทุกท่านจัดสรรสัดส่วนจุ้ยเหยินให้ส่วนหนึ่ง เพื่อมอบให้กับลูกหลานชนเผ่าที่ใฝ่ใจศึกษาแต่ว่าความรู้ไม่เพียงพอหากว่าพี่เสี่ยต้องการสัดส่วนของจุ้ยเหยินสมควรบอกกล่าวแต่แรกตอนนี้หัวหน้าชนเผ่าทั้งหลายส่งรายชื่อมาแล้วหากทำการเปลี่ยนแปลงอ่าเสี่ยเหล่าเลี้ยวถลึงตาใส่แล้วกล่าวว่าตอนนี้ไม่ใช่ยังไม่ประกาศผลการสอบหรอกหรือ มีอันใดแก้ไขไม่ได้หวังอั้นฉาท่านไม่ต้องลำบากใจเพียง มอบสัดส่วนให้หนึ่งชื่ออื่นๆไม่ต้องยุ่งเกี่ยวหากว่าบ้านใดไม่ยินยอมให้ท่านบอกต่อเราเราจะไปเจรจากับมันเอง พลางก็ยกมือตบโต๊ะร้องดังๆว่าท่านย่ามันเถอะหลายปีนี้ตระกูลเซี่ยเราไม่เคยร้องขอสัดส่วนแม้สักชื่อเดียวปีนี้เราต้องการชื่อเดียวเราไม่เชื่อว่ามีผู้ใดขัดขอเราหวังเฮ้าหมิงรีบกล่าวว่าพี่เซี่ยโปรดระงับโทสะโดยเหตุและผลมีพี่เซี่ยเมื่อออกปากผู้น้องสมควรรับปากแต่ทางหัวหน้าชนเผ่าต่างๆขอให้ท่านบอกกล่าวสักคำ เซี่ยเหล่าลิ้วค่อยกลับกลายจากขุ่นเคืองเป็นยินดีกล่าวว่าตกลงเราจะไปบอกกล่าวกับพวกมันเองหวังเฮ้าหมิงอับจนปัญญาสั่งคนนำกระดาษพู่กันมาสอบถามว่าเพียงไม่ทราบว่าคนที่พี่เสี่ยต้องการให้สอบได้เป็นจุ้ยเหยินเป็นใครหากว่ามันไม่ได้เข้าสอบผู้น้องแม้คิดช่วยเหลือก็ยังทำไม่ได้ เสี่ยเหล่าลิ้วกล่าวว่าท่านจงวางใจคนผู้นี้ย่อมเข้าสอบแข่งขันมันแซ่เย่เป็นเย่เสี่ยวเทียนที่เอื้อนบทกวีที่ดีในเก๋งชีหวินวันนี้ถือว่ามีความรู้ความสามารถกระมัง หวังเฮ้าหมิงหน้าแปรเปลี่ยนจนปั้นยากเขาความจริงคิดถอดถอนเย่เสี่ยวเทียนออกจากตำแหน่งซิ่วไฉตอนนี้กลับต้องเสนอชื่อของมันเป็นจุ้ยเหยินหรือดังนั้นกล่าวว่าพี่เสี่ยเย่เสี่ยวเทียนผู้นี้หาใช่แซ่เสี่ยไหมเสี่ยเหล่าลิ้วกล่าวอย่างขุ่นข้องใจว่าผู้ใดว่ามิใช่แต่ว่าผู้เฒ่าบ้านเราคล้ายรับประทานยาพิษต้องการให้ตัวบัดซบนั้นเป็นจุ้ยเหยินเรายังมีหนทางใด เย่เสี่ยวเทียนกับเสี่ยอิงอิงกลับเข้าเมืองกุ้ยหยางเสี่ยอิงอิงกับเสี่ยวลู่เสี่ยวเวย ก็กลับตัวตึกตระกูลเสี่ยในเมืองกุ้ยหยางเสี่ยอิงอิงขาดความเบิกบานหรรษาไปบ้างที่ผ่านมานางไม่วิตกทุกข์ร้อนซึ่งความจริงตระกูลเสี่ยไม่มีเรื่องใดให้นางกังวลใจแต่ตอนนี้นางเริ่มรู้จักใช้ความคิดใคร่ครวญแล้วกิจการงานกับความรักมีส่วนส่งเสริมให้ผู้คนเป็นผู้ใหญ่สำหรับกับสตรียุคสมัยนี้แทบไม่มีส่วนร่วมกับกิจการงาน ที่มีอิทธิพลต่อนางคงมีแต่ความรักแล้วหญิงสาวเช่นเสี่ยอิงอิงพอชมชอบคนผู้หนึ่งนางจะไม่นึกถึงเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องในสายตาของนางสติสัมปชัญญะไม่อยู่เหนือความรู้สึกแต่ไม่ใช่หมายความว่านางจะมองข้ามอุปสรรคที่ต้องเผชิญหากใคร่ครวญว่า เมื่อวันนั้นมาถึงนางจะเผชิญหน้าอย่างไรหรือเกี่ยวปัญหาอย่างไร เซียวลู่แอบสังเกตสีหน้าของเสี่ยอิงอิง กระซิบบอกต่อเซียวเวยว่า อิงอิงคล้ายมีความในใจเซียวเวยอดยิ้มไม่ได้ว่าเป็นไปได้อย่างไรอิงอิงของพวกเราไม่เคยใช้ความคิดมาก่อนเซียวลู่กล่าวว่า ผู้คนต้องเติบใหญ่ในความเห็นของข้าพเจ้าคล้ายมีความในใจอีกสักครู่ข้าพเจ้าจะสอบถามนางดูเสี่ยอิงอิงพอกลับถึงบ้านก็นั่งชิงช้าในสวนไม้ดอก โยชิงช้าอย่างเลื่อนลอย เสี่ยวลู่เดินถึงข้างกายนางหยุดชิงช้าไว้เสี่ยอิงอิงเงยหน้ามองดูนางแวบหนึ่งจากนั้นก้มศีรษะลงเสี่ยวลู่จึงกล่าวเสียงนุ่มนวลว่าอิงอิงท่านมีความในใจใดโปรดบอกต่อข้าพเจ้าเสี่ยอิงอิงสั่นศีรษะไม่ตอบคำเสี่ยวลู่อ้อมถึงเบื้องหน้านางย่อกายลงจับจ้องมองนางตาไม่กระพริบในที่สุดเสี่ยอิงอิงกล่าวเสียงอ้อยอิงว่าเสี่ยวเทียนเกอเป็นเป็นผู้วิเศษรับใช้เทพคุณไสยเสี่ยวลู่เลิกคิ้วขึ้นกล่าวว่าผู้วิเศษรับใช้เทพคุณไสยฟังดูคุ้นหูอยู่บ้าง เสี่ยอิงอิงบอกเล่าสภาพของนิกายเทพคุณไสยที่ทราบจากเย่เสี่ยวเทียนออกไป เสี่ยวลู่รับฟังจนลืมตากลมกว้างกล่าวว่ายี่สิบปีหรือ ท่านท่านหมายความว่ายี่สิบปีให้หลัง มันจะไปจากท่าน เข้าสู่ส่วนลึกของป่าเขานี่มีข้อแตกต่างใดกับการออกบวช เสี่ยอิงอิงส่งเสียงดังสู้ กล่าวว่า เสี่ยวเทียนเกอเกอเป็นคนฉลาด ต้องนึกหาวิธีแก้ไขได้ ท่านพ่อความจริงไม่เห็นด้วยกับการที่ข้าพเจ้าอยู่ร่วมกับมันหากว่าทราบเรื่องนี้ข้าพเจ้าเห็นท่านเป็นคนที่ใกล้ชิดสนิทสนมค่อยบอกต่อท่านท่านจะได้เปิดเผยออกไป เสี่ยวลู่รีบผงกศีรษะกล่าวว่าข้าพเจ้าเข้าใจข้าพเจ้าจะไม่บอกออกไป อีกชั่วธูปไม่หมดดอกหนึ่ง ที่สุดทางระเบียงเสี่ยวเวยต้องลืมตากลมกว้างกล่าวว่า นี่จะได้อย่างไรยี่สิบปีให้หลังอิงอิงมีอายุเพียงสามสิบกว่าปีหรือต้องเป็นม่ายแล้ว เสี่ยวลู่รีบกล่าวว่าส่งเสียงเบากว่านี้อิงอิงมอบดวงใจแก่มันแล้วยังจะเปลี่ยนอะไรได้อีก ข้าพเจ้าใคร่ครวญว่าเรื่องนี้ไม่แน่ว่าไม่มีวิธีแก้ไขข้าพเจ้ายึดถือท่านเป็นพี่น้องที่ใกล้ชิดสนิทสนมค่อยบอกต่อท่านท่านจะได้เปิดเผยออกไป เสี่ยวเวยรีบผงกศีรษะกล่าวว่า ข้าพเจ้าเข้าใจข้าพเจ้าจะไม่บอกออกไปอีกชั่วธูปไม่หมดไปสองดอกในพุ่มเถาวัลย์บริเวณภูเขาจำลองเสี่ยวเวยบอกต่อหญิงรับใช้ประจำตัวของมารดาอิงอิงนามเสี่ยวฟางว่า ท่านก็ทราบว่าข้าพเจ้ากับเสี่ยวลู่ต้องแต่งตามอิงอิงออกไปแต่ว่ายี่สิบปีให้หลังเจ้าผู้นี้ก็จะต้องออกบวชเมื่อถึงเวลาข้าพเจ้าจะทำอย่างไรนางเชิดปากน้อยๆแล้วกล่าวว่าข้าพเจ้าย่อมไม่อาจเปรียบกับอิงอิงแต่ข้าพเจ้าจะดีชั่วเป็นองค์หญิงน้อยชนเผ่าชวีเนี่ยสามพี่น้องปรนนิบัติสามีคนเดียว ถือว่าคับแค้นมากแล้วหากยังเป็นสามีภรรยาเพียงยี่สิบปีจะรับได้อย่างไรเสี่ยวฟางลืมตากลมโตแล้วกล่าวว่าพวกท่านสามคนแบ่งกันเท่ากับว่าคนคนเดียวเป็นสามีภรรยากับมันเพียงหกเจ็ดปีออกจะเสียเปรียบไปแล้ว เสี่ยวเวยทอดถอนใจแล้วกล่าวว่า เฮ้ยผู้ใดว่ามิใช่อิงอิงบอกว่ามันต้องนึกหาวิธีแก้ไขได้ไม่ทราบว่าเป็นจริงหรือไม่ใช่แล้วข้าพเจ้ายึดถือท่านเป็นพี่น้องที่ใกล้ชิดสนิทสนมที่สุดค่อยบอกต่อท่านท่านอย่าได้เปิดเผยออกไป เสี่ยวฟางรับปากเป็นมั่นเหมาะแต่ชั่วทูบไม่หมดไปสามดอกเสี่ยหูหยินรับทราบเรื่องแล้วต่อจากนั้นเสี่ยเหล่าแย่เจือกับเสี่ยเหล่าลิ้วที่เพิ่งกลับจากการเข้าพบหวังเฮาหมิงก็ทราบเรื่องแล้วเสี่ยอิงอิงที่กำลังเติบใหญ่ค่อยเรียนรู้บทเรียนบทแรกของชีวิตว่าสตรีไม่อาจรักษาความลับได้